บ้าน เมื่อวานนี้น้องพิมพ์กะ คุณหมอเพิ่นเปลี่ยนยาให้ก็เลยเมื่อย เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเบิ่งว่าน้องสิมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหรือหน้าตาเป็นจั่งใด ก็สิไปเบิ่งนำกัน เพราะเมื่อวานน้องตันหน้าตาน้องกะเศร้าสร้อยเหงาหงอย เมื่อย เพิ่นว่า ปวดแขนนำ แขนบวม ให้น้ำเกลือเนาะ เดี๋ยวสิพาไปหาน้องพิมพ์กันมื้อนี้แหละ ไปติดตามรับชมนำกันว่าน้องสิเป็นจั่งใด ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องเด้อพี่น้องเด้อ สาวกึ่มนำพร้อม แล้วก็ทีมงานทุกคนที่จะมีกำลังแรงใจสู้ต่อเนาะ จนกว่าน้องพิมพ์จะกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งพู้นแหละ สุดท้ายนี้สาวกึ่มก็ขอบุญขอบคุณ FC ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาเบิ่ง
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้อง หรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาว geum chaysavang คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็ยังอยู่จังหวัดขอนแก่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นคือเก่า แล้วก็เป็นเวลาเดือนกว่าแล้วเนาะที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนี่ก็ได้ สมบุกสมบัน แล้วก็เขาเอิ้นว่าเป็นการที่ว่ายาวนานที่สุดกับการพาผู้ป่วยมารักษาเนาะ เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดี ก็ถือว่ายาวนานกว่าหลายๆ เคสที่สาวกึ่มเจอมาว่าซั่นซะ คิดว่าเนาะ สาวกึ่มก็สู้ๆ ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อ พ่อๆ แม่ๆ ป้าลุงเนาะ เอื้อยอ้าย เบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละ ที่เบิ่งคลิปติดตามคลิปอยู่ก็ขอกำลังแรงใจให้สาวกึ่มแหน่ กดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ เพื่อสาวกึ่มจะมีกำลังแรงใจเนาะ ในการต่อสู้อยู่ขอนแก่น จนกว่าคุณหมอเพิ่นสิกลับบ้านพี่น้องเอ้ย กะบ่มีหยังเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางคุณหมอพยาบาลเนาะ ที่ว่าเพิ่นกะให้ความฮักความเมตตาสาวพิมพ์เนาะ ตั้งแต่มื้อเฮาลงเฮือนมา บ่มีความหวังเลย จนมาถึงปัจจุบันนี้กะ อาการกะผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วกะยังอยู่ในการฟักฟื้นเนาะพี่น้อง ฟักฟื้นแล้วกะเบิ่งอาการ แล้วกะจนกว่าหมอสิอนุญาตให้กลับบ้าน กะเบิ่งอยู่ กะเบิ่งอาการว่านางเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง กะเมื่อวานนี้นางกะรู้สึกเมื่อยเนาะพี่น้อง มี FC ถามว่า ซุมสาวกึ่มพากันมาถ่ายคลิป คอมเมนต์มาเนาะว่า แย่งกันถ่ายคลิปจนว่าน้องพิมพ์นี่บ่มีเวลาพักผ่อน ซึ่งบ่แม่นเด้อพี่น้อง เพิ่นจะมีเวลาให้เยี่ยมสองเทื่อเนาะ ตอนเที่ยง 1 ชั่วโมง แล้วก็ตอน 5 โมงแลงหา 6 โมงแลง 1 ชั่วโมงเยี่ยมได้ และเวลาเข้าไปนี่ก็สิเข้าไปเทื่อละสองคนเนาะ ในการเยี่ยมน้องพิมพ์ ก็บ่ได้เข้าไปบาดเดียว ก็คือว่า เยี่ยมเป็นเวลา แล้วก็เพิ่นก็มีเวลาพักเบิดมื้อ นอนเบิดมื้อ บัดนี้เพิ่นคอมเมนต์ว่าซุมพวกสาวกึมนะบ่ให้น้องพักผ่อน มีแต่ไปเยี่ยมแย่งกันถ่ายคลิป ซึ่งมันบ่แม่นเนาะ ก็อยากให้เข้าใจนำกันว่า FC เพิ่นก็อยากเบิ่งสาวพิมพ์เนาะ อยากเห็นสาวพิมพ์ บางเทื่อก็เข้าไปอัปเดตให้เบิ่งเนาะ มื้อเว้นมื้อ แทบสิบ่ได้ถ่ายว่าทุกมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อเว้นมื้อเข้าไปเยี่ยมน้องพิมพ์เนาะ เพราะว่าบางมื้อเพิ่นเมื่อยกะบ่ได้เข้าไป บางมื้อเพิ่นถ่ายทุกมื้อก็ย้านเพิ่นจักสิเว้าหยังหั้นนะพี่น้อง เว้าคำเดิมๆ ย้าน FC เบื่อ ถ้าบ่ถ่าย FC บางท่านเพิ่นก็อยากเบิ่งน้องพิมพ์พี่น้องเอ้ย ซึ่งเฮากะจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็หลายเป็น เอาแต่สิเว้าสิว่า อะ แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ เฮากะเฮ็ดให้ดีที่สุดพี่น้องเอ้ย กะจนกว่าน้องพิมพ์จะเซาเนาะ แล้วกะทำหน้าที่เจ้าของให้ดีที่สุด จนกว่าน้องพิมพ์จะกลับบ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาสิมาเฮ็ดถึกใจเบิดทุกคนนี่ก็คือสิเป็นไปบ่ได้ มันเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณเนาะแม่น้อย ทาง USA เนาะ ทางสหรัฐอเมริกา เพิ่นคอมเมนต์มาว่าสาวกึมมักเว้าซนๆในคลิป แล้วก็เว้าบ่เป็นมืออาชีพ แกล้งกล้องก็ไว เพิ่นว่า ก็ขอบคุณคุณแม่เพิ่นที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ขอบคุณอีแม่เนาะ <coughs> ภาษาลาวก็เป็นอีแม่ว่ะ แม่เอ้ยแม่ ภาษาลาวนะมา คือสาวกึมเอิ้นแม่ก็เป็นอีแม่ อีแม่ <laughs> เอิ้นด้วยความฮักได้พี่น้อง อันนี้บ่แม่นว่า ก็คือเพิ่นคอมเมนต์มาก็แม่นของเพิ่นเนาะ แต่สาวกึมจะเป็นสไตล์ที่ว่าเว้าช้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย คันเว้าช้าอะไรแบบลืมคำเว้าเจ้าของ มันสิลืมไปเลย มันเป็นบุคลิก มันเป็นสไตล์ที่ว่ามันก็เปลี่ยนบ่ได้ ก็เป็นตัวตนของสาวกึมก็เป็นแบบนี้ เฮ็ดยูทูบมาปีกว่าแล้วก็เป็นจั่งซี้พี่น้องเอ้ย พยายามแบบเว้าช้าๆแหละ แต่บางเทื่อก็สิลืมเออๆไปเลย ว่าเจ้าของอะสิเว้าหยังหั้นนะ ถ้าเฮาเป็นเว้าช้าๆหั้นนะพี่น้อง ก็อยากบอกคุณแม่ว่า บอกอีแม่ว่าลูกก็เว้าได้ส่ำนี้เนาะ ลูกเฮ็ดได้ส่ำนี้ เพราะว่าเป็นสไตล์ตัวตนของลูก ซึ่งบ่สามารถปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่าเป็นสไตล์สาวกึม เป็นสไตล์แม่ค้าเด้อพี่น้อง บ่แม่นยูทูบเบอร์ และบ่แม่นยูทูบเบอร์ที่สร้างเนื้อสร้างโตมาจากพื้นฐานของยูทูบที่ว่ามีรายได้จากยูทูบเป็นกอบเป็นกำ เป็นอาชีพยูทูบเบอร์ เป็นอาชีพยูทูบที่ว่าได้เงิน มีรายได้จากยูทูบเป็นพัน 2,000 เหรียญต่อเดือน จนสามารถซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อที่ดินได้ บ่แม่นเนาะ สาวกึมบ่ได้ก่อร่างสร้างโตขึ้นมาจากตรงนั้นเนาะ อันนี้อธิบายให้แม่เพิ่นว่าเข้าใจ แม่เพิ่นอาจสิบ่ได้ติดตามตัวตนสาวกึมเนาะ ก็เลยแบบว่าสาวกึมเป็นคนโผงผางเนาะ เว้าไวไปไว เพราะว่าสาวกึมเป็นสไตล์แม่ค้า สาวขาย มีหยังขึ้นหยังก็ไป ไปโลดเว้าโลด ซึ่งจะเป็นบุคลิกท่าทางของสาวกึมเนาะ สิไปลอกเลียนแบบให้คือผู้นั้นคือผู้นี้ เว้าซ่าๆ คือหาคันเว้าจั่งซี้นะ ก็เลยแบบเป็นคือคนอื่นเป็นบ่ได้ อันนี้คือเป็นสไตล์สาวกึมเนาะ ถ้าฮักก็ให้ฮักที่โตสาวกึมพี่น้องเอ้ย ซึ่งสาวกึมบ่สามารถไปคือคนอื่นได้เนาะ นี่ โอ้ย แบตหมด เมื่อกี้นี่ก็แบตเบิดพี่น้องเอ้ย แบตอันนี้เบิดแล้ว ออกละ ออกเด้อ ถอดไมค์ออกพี่น้อง ไมค์ฮ้าง ฟังบ่รู้เรื่อง มันแบตมันเบิด บ่ได้สากแบตเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเสียงบ่เข้า ก็ขอบคุณไปทางแม่น้อย ทางอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาที่ติดตามคลิปลูกตลอดเนาะ ให้กำลังแรงใจเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพิ่นติเตียนมาเฮาก็ฮับฟังเนาะ แล้วก็อยากบอกว่าลูกก็เป็นคนจั่งซี้นะแม่เอ้ย ลูกก็เป็นแม่ค้าเนาะ ก็สิปรับภาษาลงเนี่ยยากๆ แล้วก็สิพยายามแก่งกล้องหน่อยๆ เนาะ ให้แม่บ่ตาลายเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่แม่เตือนลูกมาก็ได้ แล้วก็มื้อนี้ขอบคุณไปทางเอื้อยฮักเนาะ พี่สาวเอื้อยซาร่าเนาะ อยู่ทางสหรัฐอเมริกา เพิ่นฝากเงินมาซ่อยเหลือน้องพิมพ์เนาะ เป็นเงินจำนวน 1,500 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาพี่น้อง เพิ่นให้น้องพิมพ์ซ่อยเหลือค่ายาน้องพิมพ์ เพิ่นซ่อยมา 1,000 ดอลลาร์ มีเงินเอื้อยซาร่า และก็เงินหมู่เพิ่นรวมกันมา 1,000 ดอลลาร์ เป็นเงินค่ายาน้องพิมพ์โดยเฉพาะ และก็อีก 500 จะเป็นเงินเอื้อยซาร่าคนเดียวโดยเฉพาะเลย เงินเพิ่นออกส่วนโต ซัพพอร์ตสาวกึ่ม ค่าเช่าห้อง ค่ากิน ค่าอยู่เนาะ 500 นี่คือ 500 ดอลลาร์นี่คือค่ายาน้องสา 100 ดอลลาร์เนาะ ก็เหลือ 400 ดอลลาร์ เหลือ 400 ดอลลาร์ บัดนี้ค่าห้องสาวกึ่ม 100 ค่าห้องบ่พอมี 100 สาวกึ่มก็เลย 200 ดอลลาร์ 200 ดอลลาร์ ก็แล้วแต่สาวกึ่มสิเอาไปใช้ซื้อกินซื้ออยาก หรือว่าใช้ซื้อของใช้ส่วนโต หรือว่าใส่น้ำมันรถก็แล้วแต่สาวกึ่มเพิ่นว่า 200 ดอลลาร์เนาะ ก็คือสาวกึ่มก็สิเอาไปซื้อแฟบสบู่ยาสีฟันนั่นแหละ มาใส่ร่วมกันกับสาวหลาย สาวไลเนาะ ก็คือขอบบุญขอบคุณเอื้อยซาร่าเพิ่นเนาะ สำหรับเงิน 500 เงินส่วนตัวเอื้อยเพิ่นซ่อยน้องมาในการกินอยู่ จ่ายค่าห้องค่าหอ ขอให้เอื้อยเพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอื้อยซาร่าเอ้ย อายุหมั้นขวัญยืนเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้น้องให้นุ่งตลอดไป เอื้อยซ่อยน้องมาส่ำนี้ขอให้กลับหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อ และก็หมู่เพื่อนเพิ่นเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ซ่อยเหลือมา 1,000 บาท เอ้ย 1,000 ดอลลาร์เนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เพิ่นกับหมู่เพิ่นซ่อยเหลือมา 1,000 ดอลลาร์ เป็นค่ายาน้องพิมพ์เนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยเช่นกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปหาน้องพิมพ์ แล้วก็สิโทรคุยกับเอื้อยซาร่า และเอื้อยซาร่าโทรคุยกับน้องพิมพ์ เพิ่นอยากลมกับน้องพิมพ์เนาะ แล้วก็สิถ่ายคลิปให้ FC เบิ่ง แล้วก็เงินหน่อยเงินหลายเนาะ นับแต่เงินบาทหนึ่ง 2 บาท 3 บาท 10 บาท 5 บาท หรือ 20 บาท ก็เป็นเงินที่มีค่าสำหรับน้องพิมพ์เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นแต่ว่าเงินซัว โอ้ เจ้าเห็นคุณค่าของเงินหลายๆ จะมานำเสนอเนาะ บ่แม่น เสนอเบิดเนาะ ทุกคนที่ซ่อยเข้ามามีส่วนร่วม ขอให้ทุกคนได้บุญนำกันหลายๆ เนาะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยกับทุกท่านนั่นแหละที่มีส่วนร่วม บ่จะเป็นการเบิ่งคลิป การกดไลค์ กดแชร์ การคอมเมนต์ ซับสไครบ์ นั่นก็คือเป็นกำลังใจให้เฮาแล้วเนาะ แล้วก็มีเมื่อวานนี้มีพี่เนาะ ติดต่อมาหาสาวกึ่ม เพิ่นอยู่
ทางจังหวัดบึงกาฬเนาะพี่กุ๊กไก่เนาะเพิ่นช่วยเหลือมา500บาท เป็นค่ารักษาพยาบาลน้องพิมพ์ก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอื้อยกับเงิน500บาท และก็สำหรับ FC ที่ผ่านมาเนาะที่ซอยมาทุกๆคนพี่น้องเอ้ย สิซอยหน่อยซอยหลายก็เป็นเงินที่มีค่าสำหรับน้องพิมพ์เนาะต่อชีวิต ต่อลมหายใจน้องพิมพ์เด้อพี่น้องเด้อ ที่ผ่านมาเป็นเงินซอยว่าจะเป็นค่ากินค่าอยู่เซากึ่มทีมงานเซากึ่มเนาะ ที่พวกทานซอยมาน่ะเป็นทุกบาทนะถือว่าเป็นเงินที่มีค่าสำหรับเฮาเนาะ พอเฮามาอยู่นี่ก็เงินทุกบาทก็ต้องได้ซื้อกินค่าน้ำค่าไฟค่าโอ้ ซื้อตำแจ่วก็ต้องได้ซื้อพี่น้องเอ้ยข้าว5บาท10บาทก็ซื้อกินได้ เฮาบ่ได้ทำงานเนาะพี่น้องก็เป็นเงินของ FC ที่มีคุณค่าสำหรับเฮาเสมอพี่น้องเอ้ยบ่ตีว่าเงินหน่อยเงินหลายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สกึมก็อยากบอกว่าสกึมรู้สึกว่าซาบซึ้งใจแล้วก็ดีใจที่ได้เงินทุกบาททุกสตางค์ของ FC เข้ามาช่วยเหลือเนาะ ถึงจะเป็น1บาทก็มีค่าสำหรับสกึม1บาทมันบ่ได้น้อยเด้พี่น้อง1บาท1คน สมมติว่าซอยเรือมารอด1ล้านคนกับ1ล้านบาทนะพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นเงิน1บาทเป็นเงินที่มีค่าที่สุด บ่แม่นว่าเงิน1บาทสิบ่มีค่าเด้1บาทคือเงินที่มีค่าเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่าเสมอพี่น้องเอ้ย พี่น้องคิดว่า10บาท10คนกับ10บาท100คนกับ100บาท100,000คนกับ100,000บาท1ล้านคนกับ1ล้านบาท คือการช่วยเหลือแบบนั้นมันบ่ได้น้อยพี่น้องเอ้ยเป็นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีค่าเด้อพี่น้องเด้อสาวกึมอยากชี้แจงตรงนี้ให้ FC ทุกคนฟังว่า สาวกึมซาบซึ้งใจกับบุญคุณของ FC ทุกคนที่ช่วยเหลือมา เป็นเงินที่มีค่าที่สุด สำหรับสาวกึมกับน้องพิมพ์ บ่มีบาทใดที่บ่มีค่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เว้าจากหัวใจจากจิตวิญญาณและความจริงสาวกึมบ่ได้เสแสร้งบ่ได้ตอแหล เว้าออกจากหัวใจเลยว่าสาวกึมอยู่นี่เนาะอยู่ขอนแก่น1เดือนเดือนกว่าๆนี่ เงินทุกบาททุกสตางค์ของ FC มีค่าทุกทุกคนบ่ว่าเงินน้อยเงินหลายย้ำนะมื้อนี้ย้ำนะตรงนี้บ่แม่นว่าโอ้เห็นเพิ่นได้เงินหลายมาแล้วยกย่องบ่ทุกๆคนมีค่าสำหรับน้องพิมพ์ ทุกๆบาทมีค่าสำหรับน้องพิมพ์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปเยี่ยมน้องพิมพ์ก่อน นี่แหละพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละ ไปมาโรงหมอเนาะก็บ่ได้ไปไส บ่ได้ไปไสบ่ได้ ไปไสพอมื้ออันนี้19สิงหาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นวันที่19ก็อยู่นี่คือเก่าคือเดิม ไปไปมามาย่างไปโรงหมอแล้วกลับบ้านพักผ่อนบ่มีหยัง ก็สิประมาณนี้แหละฝากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจสาวกึมเนี่ยจนกว่าจะได้กลับบ้าน เมื่อวานนี้น้องพิมพ์กะ คุณหมอเพิ่นเปลี่ยนยาให้ก็เลยเมื่อย เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเบิ่งว่าน้องสิมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหรือหน้าตาเป็นจั่งใดก็สิไปเบิ่งนำกัน เพราะว่าน้องตันหน้าตาน้องก็ เศร้าสร้อยเหงาหงอย เมื่อยเพิ่นว่ ปวดแขนนำแขนบวมให้น้ำเกลือเนาะ เดี๋ยวสิพาไปหาน้องพิมพ์กันมื้อนี้แหละ ไปติดตามรับชมนำกันว่าน้องสิเป็นจั่งใด ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องเด้อพี่น้องเด้อ สาวกึ่มนำพร้อม แล้วก็ทีมงานทุกคนที่จะมีกำลังแรงใจสู้ต่อเนาะ จนกว่าน้องพิมพ์จะกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งพู้นแหละ สุดท้ายนี้สาวกึ่มก็ขอบุญขอบคุณ FC ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาเบิ่งคลิปสาวกึ่มแต่ละมื้อเนาะ ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ได้บุญนำกันหลายๆ เนาะ สุขภาพแข็งแฮงเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขเบิดสุผู้สุคนเนาะ การที่เข้ามาเบิ่งคลิปน้องพิมพ์นี่ก็เป็นพลังบวก พลังบวกที่ส่งให้กันเข้ามาหลายๆ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในแต่ละมื้อ เป็นน้ำใจที่หายากพี่น้องเอ้ย เงินคำหาได้ น้ำใจหายาก เพิ่นว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพากันไปโฮงหมอเลยพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาสิไปโฮงหมอเป็นจั่งใด ย่างไปคือเก่า ใช้ชีวิตคือเก่าคือเดิมแต่ละมื้อ ไป ใส่แว่นตากันแดดก่อนทุกคน เพราะว่าแดดมันแหย่ตาว่าซั่น <laughs> แดดมันเข้าตาแล้วมันเฮ็ดให้แสบตา เจ็บตา คันตา สาวกึ่มกะแบบว่าเป็นคนแบบว่าแพ้แสงเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพามีลงมาแล้ว สบายดีเด้อบ่าวพามี สบายดีสาวหลาย โดย ปะ ไปหาน้องพิมพ์ปะ สบายดีสาวพิมพ์อีกเทื่อหนึ่ง สาวพิมพ์ว่าไปแล้วบัดนี้ สาวไลพี่น้องเอ้ย
เอิ้นเอื้อยเป็นน้อง เอิ้นน้องเป็นเอื้อยอะบัด
โดย
อยู่นำกันหลายก็หลงชื่อเสียงกันแล้วเนาะ
นั่นแหละ นี่ นี่ สาวพิมพ์ว่า สาวพิมพ์ว่า สาวไลนี่มา ว่าหนึ่ง ขอบคุณเอื้อยสลาย บ่หนึ่งจ้ามา ยังบ่ได้ขอบคุณ ทิ้งขยะก่อน ให้เพิ่นขอบคุณเอื้อยสลาเนาะ ฝากเงินมาซอยยาน้องพิมพ์ ค่ายาน้องพิมพ์เนาะ เดี๋ยวสิกะสิไปขอบคุณอยู่ใน สาวไลขอบคุณก่อน แล้วก็ไปหาน้องพิมพ์ขอบคุณอีกพี่น้องเอ้ย เงินทุกบาททุกสตางค์ บ่ว่าแต่เงินน้อยเงินหลายมีค่าเบิดเนาะสาวไลเนาะ
แม่น
เฮาบ่ได้ติว่าเงินหลายเงินน้อยเด้อ
ขอบคุณเอื้อยสละหลายๆ เนาะ ที่ว่าโอนเงินมาให้ค่ารักษาน้องพิมพ์เนาะ
กับผู้ใหญ่ใจดี
ตั้งแต่แรกๆ จนมาฮอดมื้อนี้ เอื้อยก็บ่เคยถิ่มบ่เคยปะน้องพิมพ์เนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ เนาะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆ คนที่เข้ามาช่วยเหลือเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
อวยพรให้เพิ่นแหน่
อวยพรก็อวยพรบ่เป็นปานใดเนาะขอให้เอื้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ตามที่เฮาเข้าใจหั้นแหละ
การเงินการคำก็ขอให้ดีขึ้น แล้วก็ขอให้สุขภาพเอื้อยดีขึ้น เป็นอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้น้อง ให้
อายุมั่นขวัญยืนเนาะ
โดย
ซอยเหลือเฮามาส่ำใดก็ขอให้กลับหาเอื้อยเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า โดย บ่ว่าจะเป็นเอื้อยซาร่า หรือผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ คนที่มีส่วนร่วมเนาะ โดย หมู่เพิ่นนำพร้อมเนาะ
แม่น
โอเค ไป ย่างไปโฮงหมอบาดนี้เฮา ผู้ข้ามทางพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ขึ้นสะพานแหละ เพราะว่าขึ้นแล้วมันปวดขาพี่น้องเอ้ย สิค่อยแบบว่าค่อยย่าง กะเฮาก็บ่ข้ามรถดอก เฮากะเบิ่งว่ารถมันติดไฟแดง เฮาจั่งข้ามเนาะ สาวไลเนาะ สวยเด้น้องข่อยมื้อนี้ แต่งตัวสวยนะเธอนะ สวยขยี้ใจ
บ่เขามีไปเลย กับสลายเนาะพี่น้องโอ้มื้อนี้ก็อากาศเย็นๆเด้อพี่น้องเอ้ย อากาศแบบว่าลมๆเนาะแบบอากาศแบบว่า คือจังฝนสิตกครึมๆนะมันบ่มีแดดก็โอเคนะอย่างกับบ่ฮ้อนปานใด เนี่ยไปหมอ ฝากให้ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนพ่อแม่แม่ทุกคนเป็นกำลังแรงใจสักกึ่มนี่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้สู้ๆทุกคนท่านนี้ก็สู้ จนกว่าจะได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่ให้กำลังแรงใจตลอดมาเนาะถ้าสาวกึมเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ลืมเอาเสื้อแขนยาวมาเนาะใส่หมวก
แหม
กำลังสิย่างไปเยี่ยมน้องพิมพ์ อันนี้เป็นทุกมื้อก็สิประมาณนี้เนาะสไลด์เนาะ
แม่น
อ๋อคือได้เสื้อกา ให้ซื้อให้นี่ได้พี่น้อง
จริง
บ่พอมี คือขนาด
บาทอันนี้50 บาทโอ้ ฟ้าดีเด้
มื้อนี้คือย่างสีขาโค้งๆเนาะเป็นยังหนอน้องข่อยนี่เนาะสไลด์เนาะ <laughs> ผิดปกติเด้อน้องข่อยจะตื่นสวยบ่ <laughs> ย่างข้ามทางเนาะพี่น้อง กะถ้ารถติดไฟแดงจังสิข้ามเพราะว่าบ่อยากขึ้นไปในสะพานมันปวดขา
ตามไปทั้งปีบ่
ข้ามให้รถติดให้รถติดไฟเฮาจังไป ผู้พี่น้อง ก็คือปวดหัวเข่า กินบ่ กินว่าสิเลี้ยงนี่กาแฟโบราณ เลี้ยงเนาะเออสลาผ่าเงินมาสิเลี้ยง
บ่อยากเข้า
กาแฟ
เอาชานมเย็น
โบราณชานม
ชานมหนึ่งกาแฟหนึ่ง
เอายังกาแฟ
เอานมสดดีกว่าเลย
เปลี่ยนติหรือเพิ่ม
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนจากชาเย็นเป็นนมสด
จ้ะ
อันนี้เป็นกาแฟโบราณบ่เอ้ย
แซ่บได้หาร้านนะยอมรับ
บ่เคยกินจักเทื่อเลย
ยังบ่เคยกิน
อันนั้นพี่ เดี๋ยว
คืออะไร เป็นผสมเหรอ
กาแฟนะกาแฟใส่น้อยหนึ่งแล้วก็ใส่โอวัลติน
อืม
โอ้ติดหลาย
สั่งดีๆแล้วสั่งลบไปลบมาแล้วบ่เราสิให้บ่
อ๋อใส่อะไร
เจ้าจะยังเท่าไหร่
เอานมเย็น นมชมพูน่ะเอ้ย เอานมชมพู
นมเย็นชาเขียว
ๆเออ
โอ้ครบหมดเลยพี่น้องเพิ่น
นะ
แอปเปิ้ลโซดาบลูเบอร์รี่
อู้เคยออกมา
ยังเป็นค่ะกันเลยนะ
เดี๋ยวสิลองซิเบิ่งแซ่บหรือบ่แซ่บ
แว่นก็ลูกก็ใช่เวนเลย เวน เอานอนเลย
ผู้พี่น้องเพิ่นสิขึ้นสะพานผู้
อิ่มไปเพื่อขับก็ได้